สวัสดีครับ ผมลุงพันธ์บ้านสวนนะครับ พอดีวันนี้ได้ซื้อ หลอดไฟนะครับ ส่องทางนะครับของโซลาร์เซลล์ มาเพื่อจะติดเพิ่มนะครับ หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ ทางเข้าบ้านด้วยนะครับ วันนี้ ก็คิดว่า เดี๋ยวก็จะ เมื่อซื้อมาแล้วเราก็จะทำการติด ก็ได้ซื้อเพิ่มอีก สามชุดนะครับสามชุด อันนี้เป็นเหมือนกับไฟสปอตไลท์นะครับทำเป็น solar light ก็คือสปอตไลท์ อันนี้ขนาด ยี่สิบ วัตต์เองครับ ขนาด ยี่สิบ วัตต์ซื้อมาสองชุดนะครับ ซื้อมาสองชุด แบบนี้ต้องมีแผงนะ มีแผงแยกแผงครับ แยกแผง นะนี่แยกแผงครับสองชุดนะครับ อ๋อแบบนี้ เป็นโคมแบบนี้เลยครับ หนึ่งตัวนะครับ เขาเขียนว่าในนี้ก็คืออายุการใช้งาน สามหมื่น โคมไฟถนนโซลาร์เซลล์ แอล อี ดี นะครับ เอ็กตาไลท์ เนาะ ปิดเปิดด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับเนี่ยเป็นรูปแบบเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ คือแบบนี้จะใช้แผง น่าจะเป็นแผงโมโนนะครับ แผงโมโน ก็ยึดเกาะเสาไฟได้เลย อันนี้ติดตั้งง่ายครับ แบบนี้ต้องติดตั้งแผงด้วยนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวสปอตไลท์ด้วย แยกกัน ก็ เดี๋ยวติดตามไปเลย นี่ตอนเราใส่นี่ยากมากเลย อันตรายด้วย แบบนี้นะ ลึกถึง ดีเรามีเครื่องมือ ช่วย สูงไปไหมสูงขนาดไหนคุณภรรยา
ติดกับเสาเลย
อืม
พอดี
เออ อืม ยังไงล่ะครับตอนนี้ หอมันฟุ ตอนนี้นี่มันจะต่ำไปไหม ต่ำไปไหม
บนได้ไหม บนสูงขึ้นไปอีกหน่อยนะ
ที่สุดแล้ว สุดบันไดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ไม่ได้อยู่ ก็ลำบากหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราขั้นได้ ได้อยู่ครับ ได้แล้ว โอเคนะครับไม่ใช่ของให้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็เริ่มจะเป๋แล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าหัวเขาไม่ work ครับ ต้องขึ้นลงขึ้นลงนี้ประมาณสักยี่สิบเที่ยวครับถึงจะสำเร็จเสร็จสิ้น ต้องใช้หัว น็อตของเราครับ เนี่ยครับกว่าจะเสร็จแต่ละดวง ต้องหัวแท้ๆอย่างนี้ ต้องหัวแท้ๆอย่างนี้ อืม โอเค ต่อไปก็ติดโคมไฟนะครับ ติดโคมไฟก็ต้องติดทีละอันนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล จะได้ไม่ได้ก็รู้ว่ามู่หรือจ้า ก่อนจะได้แต่ละดวง ขึ้นแล้วขึ้นอีกนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วแล้วก็ติดเรียบร้อยนะครับนี่ อ่า สวยงามครับ ต่อไปก็ ติดเสร็จนะครับทั้งสามดวงเลย อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับข้างหลังก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ นะครับนี่ฮะเป็นสปอตไลท์จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ครับผมเอียงนิดหน่อยครับ อ่าไม่เน้น ความสวยงามครับ เน้นความสว่างครับของแสงสว่างครับและอีกหนึ่งดวงนะครับก็ อยู่หลังกระต๊อบนู่นนะครับครับเดิมทีก็มีตรงนี้อยู่แล้วครับเห็นไหมฮะ ดำๆนะครับ ตรงนี้อีกดวงหนึ่งเห็นไหมฮะ เดิมทีก็มีอยู่แล้ว ครับนู่นนะครับด้านหลังนู่นครับอ่าเดี๋ยวผมจะดึงเข้ามา ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเอ่ยโน่นครับนี่ประตูรั้วครับ อันนี้ค่อยๆนี่นี่ฮะ เห็นเสาไหมครับนี่ฮะน่าเห็นแผงนั่นแหละครับ ข้างบนก็เป็น อ่าสปอตไลท์ นะครับสปอตไลท์ นะครับอ่า ครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ชอบ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้กับ ลุงพันธ์บ้านสวนด้วยนะครับ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับเสมอครับ สวัสดีครับ